วันนี้นะคะจะพาไปดูงานที่ชื่อว่า Noel Sydney นะคะ เป็นงานที่เขาจัดแสงสีเสียงแล้วก็มีโดรนโชว์ค่ะ ซิดนีย์ตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ ฟ้าก็ยังสว่างอยู่แม้จะใกล้เวลา2 ทุ่มแล้วก็ตาม ทำทะดำมาถึงที่หมายแล้ว นี่นะคะ เรากำลังจะได้เห็นโดรนแล้ว เย้ นี่นะคะ ไฟที่เห็นอยู่นั่นคือโดรนนะคะ เขาแปลตัวอักษรไปดูกันเลยค่ะ เป็นรูปอะไรบ้าง สวยงามมาก จบไปแล้วนะคะกับโดรน เสร็จแล้วเราไปฟังเพลงกันต่อค่ะ
Jingle bell, jingle bell.
โอเคค่ะ เต้นบ้าบอกันเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปต่อดีกว่านะคะ ก็จะมีต้นสนติดไฟเยอะแยะไปหมดนะคะ มาถ่ายรูป แล้วก็ข้างนอกนะคะ ก็มีที่ให้ถ่ายรูป งานนี้ขอบอกเลยว่าควรต้องมาค่ะ พอเดินออกมานะคะ ถึงรอบใหม่4 ทุ่มสรุปว่าเต็มนะคะ คนที่รอเข้าก็คือเข้าไม่ได้ เสียดายมากต้องรีบมานะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ